เที่ยวกันวันว่างกับเจ๋งพาไปวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่โครงการช่างหัวมันนะครับ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เออตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับ สองข้างทางก็จะมี มีป่ามีอะไรไม่รู้มากมาย ป่าอ้อยบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เปิด จี พี เอส มานะครับ เพื่อนผมมาจากเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ก็เลาะมาในป่าเนี่ยยัง ยังไม่เจอปั๊มไม่เจอบ้านคนเลยนะครับ ก็มีแต่สองข้างทางมีแต่ป่าจริงๆ ครับ ก็ดูในแผนที่อีกประมาณสักไม่เกินห้ากิโลคงจะถึงแล้วนะครับ โอ้โห หลุมเบลเลอร์เลยครับ โอเคเดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าที่โครงการนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็ผมไม่ทราบว่าวันนี้จะเปิดหรือเปล่านะครับ มัน มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าด้านในนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาในเส้นทางที่จะเข้าโครงการนะครับ เป็นซอยเข้าโครงการช่างหัวมันแล้วนะครับ ใกล้จะถึงจะถึงแล้ว อีกประมาณสองกิโลคงจะได้นะครับ ไม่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 เกินสองกิโลประมาณนี้นะครับ
ตรงเลยตรงทางเข้าโครงการมาก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ อยู่ริมทางนี้นะครับ เมื่อจอดรถแล้วเราก็ไปด้านในกันเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสถานีจ่ายน้ำมันของโครงการช่างหัวมันนะครับ แล้วเราเดินไปด้านในกัน เดี๋ยวเราไปเข้าชมก็จะมีรถบริการนะครับ แล้วก็ตรงทางเข้าเนี่ยต้องตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ผ่านจุดคัดกรองก่อน
เมื่อเราผ่านจุดคัดกรองเข้ามาแล้วนะครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ เราก็จะรอรถรางมารับ ในด้านหน้านี่ก็จะมีลักษณะของดินชั้นดินต่างๆในในพื้นที่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชนิดของดินนะครับ ดินดินดินเลวนะครับ ดินแต่ละชั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีการปรับปรุงแก้ไขดินก็มีให้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันได้ณจุดนี้ ก็สามารถเดินชมได้นะครับ ระหว่างรอรถตรงนี้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ
อันนี้ก็รอเวลานะครับ นั่งรถรางนะครับ เที่ยวชม โครงการนะครับ
ค่ะลุกขึ้นเลยค่ะคุณต้นหกท่านค่ะ
เดี๋ยวรอรอเรียกชื่อนะครับ
ค่ะหนึ่งท่านค่ะรบกวนคุณเจ๋งถือบัตรคิวเข้าด้านในด้วยจ้า
ไปรับบัตรคิวก่อนนะครับ
เมื่อเรารับบัตรคิวนะครับ แล้วก็เดินมาด้านในในห้องรับรองตรงนี้ ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็จะชมวิดีทัศน์ เกี่ยวกับความเป็นมาและประวัติของโครงการช่างหัวมันณสถานที่แห่งนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ไปเราไปนั่งรถชมโครงการกันครับผมนี่เป็นรถรางนะครับซึ่งระหว่างนี้ก็สามารถถ่ายคลิปได้ตามปกติแต่ห้ามไปถ่าย ห้ามถ่ายติดเจ้าหน้าที่ในโครงการนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเราจะมีบวบหอมยาวมีฟักมีน้ำเต้าน้ำเต้านิงบาน้ำเต้าขาควายกล้วยหอมแคระและต้นมะนาวยักษ์ครับ มาครับทางด้านซ้ายมือด้านนี้คือแปลงไม้ผลเราจะมีมะม่วงมะปรางมะยงชิดทับทิมมะยงชิดเป็นผลไม้ทรงโปรดของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เราจะมีแผงโซลาร์เซลล์จำนวนทั้งหมดสองแผงเสาต้นกังหันลมจำนวนทั้งหมดยี่สิบต้น มูลค่าต้นละหนึ่งล้านสองแสนบาททางเราใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าส่งขายให้การไฟฟ้าครับ ถัดมาครับทางด้านขวามือด้านนี้คือฟาร์มปศุสัตว์หรือฟาร์มโคนมโคนมที่เราเลี้ยงเป็นสายพันธุ์เลือดผสมโฮลสไตน์ฟรีเชียนหรือพันธุ์ขาวดำครับ ถัดมาครับทางด้านซ้ายมือด้านนี้คือคอกโครุ่นโคสาวด้านนี้ยังให้น้ำนมไม่ได้ครับ ถัดขึ้นมาทางด้านซ้ายครับโคเล็กถึงสามเดือนครับ ส่วนทางด้านขวามือด้านนี้คือโรงรีดนมรีดกันทั้งหมดสองช่วงเวลาหกโมงเช้าและบ่ายสองโมงครับ ให้ทุกท่านนะครับสังเกตทางด้านซ้ายมือโคที่มีปลอกคอสีแดงตัวใหญ่สุดที่ยืนอยู่ด้านในจะเป็นโคเพศผู้เพียงตัวเดียวในโครงการ ที่เก้าพระองค์ท่านทรงป้อนนมป้อนหญ้าทรงพระราชทานตั้งชื่อให้ว่าคุณตุ่ม ตอนนี้คุณตุ่มอายุได้ห้าปีแล้วน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งตันทางเราใช้วิธีการผสมพันธุ์เทียมโดยได้น้ำเชื้อมาจากกรมปศุสัตว์ครับยางพาราสายพันธุ์ เจ วี พี แปดสิบ ลักษณะต้นเตี้ยใบเป็นพุ่ม มีความมันเงาเหมือนเคลือบแว็กไว้ ทางเราได้น้ำยางจากวิธีการเจาะเราไม่ได้ใช้วิธีการกรีดยาง โดยวิธีการเจาะเราจะอัดแก๊สเอทิลีนเข้าไปที่ลำต้นทิ้งไว้ สองถึงสาม วันหลังจากนั้นใช้สว่านหรือเหล็กแหลมเจาะรูสี่มิล และต่อท่อร้อยสายลงสู่ขวดได้เลยครับ ฤดูฝนแล้วก็สามารถเจาะได้โดยที่น้ำฝนจะไม่ปนกับน้ำยางครับ ถัดมาครับทางด้านขวามือด้านนี้คือโรงปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ถัดลงมาโรงเรือนสีดำโรงเรือนเพาะเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์ขี้ตาแร่เรานำมูลของไส้เดือนมาทำปุ๋ยด้วยครับ ทางด้านซ้ายมือมะนาวแป้นเพชรบุรีเทคนิคการปลูกเราจะปลูกต้นตอของมะนาวยักษ์ทิ้งไว้ก่อนหนึ่งปีหลังจากนั้นทาบกิ่งเสียบยอดด้วยมะนาวแป้นเพราะว่าต้นตอของมะนาวยักษ์ทนทานต่อสภาพความแห้งแล้งได้ดีกว่าครับ ทางด้านซ้ายนะครับต้นตอมะนาวยักษ์ครับ ส่วนทางด้านขวามือด้านนี้คือต้นยางนา ยางนาเป็นไม้เนื้อแข็งส่วนมากนิยมนำมาทำเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ครับ ลูกของต้นยางนา เมื่อหล่นลงมาจะหมุนเป็นเกลียวเกลียวคล้ายใบพัดหรือกังหันลมเลยครับ ข้างทางด้านขวามือลักษณะจะคล้ายต้นอ้อย ด้านนี้คือทุ่งหญ้าเนเปียสายพันธุ์ปากช่อง เรานำมาเลี้ยงโคของเราภายในไร่เพื่อช่วยเร่งน้ำนมครับ ถัดมาครับหน่วยผลิตน้ำมันทดแทนไบโอดีเซลครับ ถัดมาทางด้านขวามือหลังคาสีแดงทางด้านในจะเป็นโรงเรือนเพาะเลี้ยงเห็ด เราจะมีเห็ดหูหนูเห็ดเป๋าฮื้อครับ เป็นแปลงปลูกมันเทศญี่ปุ่น มันเทศญี่ปุ่นที่เราปลูกมีทั้งหมดสี่สี ม่วง ขาว เหลือง ส้ม มันเทศญี่ปุ่นใช้เวลาในการปลูก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังจากเก็บมาแล้วเราจะพักไว้เจ็ดวันหรือหนึ่งอาทิตย์ เพื่อให้แป้งแปรสภาพเป็นน้ำตาล มันจะมีรสชาติที่หวานครับ ถัดมาครับทางด้านซ้ายมือด้านนี้คือแปลงปลูกพืชผักสวนครัว ทางเราจะปลูกหมุนเวียนไป สี่สิบ ชนิดครับ และทางด้านซ้ายมือนะครับ หนึ่งต้นเรียกกันทั้งหมด สี่ ชื่อครับ คะน้าเม็กซิโก ผักชายา ต้นผงชูรส มะละกอกินใบครับ แต่ละพื้นที่เรียกชื่อไม่เหมือนกันครับ ถัดมาทางด้านขวามือรอบคันนา เราจะปลูกต้นหม่อนหรือมัมเบอรี่ เทคนิคการปลูก โน้มกิ่งแก่เข้าหากัน เชือกผูกแล้วรูดใบออก จะทำให้มัมเบอรี่หรือหม่อนแตกออกมาตามช่อใบใหม่ครับ ถัดมาครับงานพัฒนาที่ดิน ตรงนี้แปลงสาธิตปลูกพืชสมุนไพรครับ ทางด้านซ้ายมือผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรี ชมพู่เพชรสายรุ้ง ตกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาท ลักษณะทรงระฆังคว่ำเขียวอมชมพู รสชาติหวานกรอบ ที่เราตั้งนั่งร้านไม้ไผ่ไว้พยุงลำต้นดูแลรักษา ห่อผลผลิตเก็บผลผลิตครับ มือด้านนี้คือโรงแปรรูปนม น้ำนมที่เรารีดได้จากในโครงการ เราจะนำมาแปรรูปนมที่ด้านนี้ เรามีพาสเจอร์ไรซ์กับสเตอริไลซ์ส่งขายภายใต้แบรนด์โครงการช่างหัวมัน มีจำหน่ายที่ร้านโกลเด้นเพชรและร้านค้าภายในโครงการของเรา ดำเนินการโดยโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาครับ ทางด้านซ้ายมือครับรอบคันนาเราจะปลูกต้นชะอมไว้ด้วยครับ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งของต้นชะอม กลิ่นของต้นชะอมสามารถช่วยขับไล่แมลงศัตรูของนาข้าวได้ด้วยครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ สับปะรดเพชรบุรี เรียกชื่อหนึ่งว่าสับปะรดฉีกตา เมื่อแก่เต็มที่ครับ สามารถแกะแงะฉีกขึ้นมากินตามตาได้เลยครับ เหมือนขนุนหรือน้อยหน่าเลยครับ ถัดมาครับทางด้านขวามือจุดสำคัญของไร่เราบ้านไม้สองชั้นปลูกแบบเรียบง่าย บ้านเลขที่หนึ่งบ้านไร่ของพ่อเรียกชื่อหนึ่งว่าเรือนรับรองพิเศษในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรงงานที่บ้านหลังนี้ครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับเราก็จะมีบวบหอมยาวมีฟักมีน้ำเต้าถั่วดาวอินคาหมามุ้ยอินเดียฟักข้าวทุกท่านสามารถแวะลงไปดูได้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับกระผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ
นะครับเมื่อเราจบจากการนั่งรถรางชมบรรยากาศภายในไร่แล้วนะครับ ก็ไปเดินชมวิวนะครับ แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำใน ด้านข้างๆของโครงการนะครับสำหรับกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ไปดูกันครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ในบริเวณของโครงการนะครับ แล้วก็ จะมีลานกางเต็นท์นั่นนะครับ ไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็มีที่ให้กางเต็นท์ได้นะครับ นี่ครับเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ แต่เช้าๆหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยอากาศค่อนข้างจะเย็นเลย
การชมบรรยากาศภายในไร่ก็เพิ่งจะจบไปนะครับ ทีนี้ก็มาชม เป็นภาพถ่ายนะครับในโครงการแล้วก็ระหว่างการเดินทางนะครับ แล้วก็จุดชมวิวต่างๆ ในตรงนี้นะครับที่เก็บรวบรวมไว้ให้ชมบ้างนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมว่างๆก็ วันหยุดนะครับไปเที่ยวชมได้นะครับ ที่โครงการช่างหัวมันนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีเองนะครับ